คุณคิดว่าการหย่าจะง่าย แต่แม่คนนี้เพิ่งคลอดลูกได้3 เดือน สามีพาเมียน้อยมาขอหย่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้หัวใจคุณหยุดเต้น ความลับที่ซ่อนอยู่แผนการทรยศ และอันตรายที่รออยู่ คุณกล้าพอที่จะรู้ความจริงทั้งหมดหรือไม่ เพิ่งคลอดลูกได้3 เดือน ฉันยังคงนอนอยู่บนเตียงผ้าห่มยังอุ่นจากร่างกายของลูก เสียงนาฬิกาในห้องนอนดังติ๊กตอกช้าๆ ประตูถูกเปิดอย่างเบามือ แต่หัวใจฉันกระตุกทันทีเมื่อเห็นเขา สามีของฉันยืนอยู่พร้อมรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ข้างๆเขามีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอดูอ่อนเยาว์และสวมชุดสวยเหมือนเพิ่งออกจากงานเลี้ยง เขาพูดด้วยเสียงเรียบเฉย เราจำเป็นต้องหย่า ฉันเพียงยิ้มเยาะไม่ตอบอะไร มองไปที่ลูกน้อยในอ้อมแขน หัวใจฉันเจ็บปวดแต่หน้าฉันยังคงสงบ เขาวางเอกสารบนโต๊ะไม้เก่า ฉันมองปากกาที่สั่นเล็กน้อยในมือของตัวเอง เซ็นชื่อโดยไม่มีน้ำตาไม่มีคำพูด อากาศในห้องเหมือนหนาแน่นขึ้นทุกวินาที หลังจากนั้นไม่กี่เดือน ฉันย้ายไปอยู่คอนโดเล็กๆ มองเมืองผ่านหน้าต่างสูง ลมพัดแรงจนผมปลิวเข้าตา คืนหนึ่งขณะที่ฉันอุ้มลูกนอนหลับ เสียงกริ่งหน้าประตูดังขึ้น ฉันเปิดด้วยความสงสัย และพบว่าผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า แต่เธอไม่ได้ยิ้มเหมือนครั้งแรก สายตาเธอเย็นชาและมืดมิด มือของเธอสั่นถือซองจดหมาย ฉันรู้สึกหนาวจากหัวจรดเท้า ในซองมีภาพถ่ายของฉันและลูก และข้อความสั้นๆที่ทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ลมหายใจติดขัด ลูกน้อยในอ้อมแขนขยับมือเล็กๆจับผ้าห่มแน่น ฉันไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไรต่อ หรือแค่ต้องการสร้างความกลัว แต่ความเงียบในค่ำคืนนี้หนักหน่วงเหมือนควัน ทุกเสียงในคอนโดเหมือนขยายใหญ่เกินจริง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ฉันเพียงก้มลงมองลูก รู้ว่าฉันต้องปกป้องเขา แต่ความไม่แน่นอนนั้นกัดกินใจฉันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง ประตูบานเล็กๆของคอนโดเหมือนกำลังจะปิดลงรอบตัว ผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนเฉย สายตาเธอจับจ้องมาที่ฉันไม่กระพริบ หัวใจฉันเต้นรัวราวกับจะกระเด็นออกมา เธอวางซองจดหมายลงบนโต๊ะอย่างแรง เสียงกระแทกดังสะท้อนในห้องว่าง ฉันก้มลงหยิบมันขึ้นมาช้าๆ มือสั่นจนแทบจับไม่อยู่ เปิดซองออกภาพถ่ายและข้อความเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภาพแรกเป็นฉันตอนให้นมลูก ภาพต่อมาคือฉันอยู่บ้านคนเดียว ทุกภาพเหมือนถูกจับตามอง ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลูกน้อยสะดุ้งเล็กน้อยในอ้อมแขน ฉันก้มลงกอดเขาแน่นขึ้น ผู้หญิงคนนั้นพูดครั้งแรก เสียงเย็นเยียบชวนขนลุก ฉันคิดว่าเธอมาที่นี่เพื่ออะไร เธอถามด้วยรอยยิ้มที่ทำให้ฉันขนลุก คุณคิดว่าทุกอย่างจะง่ายแบบนั้นเหรอ ลมจากหน้าต่างพัดแรงขึ้น ผ้าม่านปลิวสะบัดจนเหมือนมีเงาเดินวนรอบห้อง ฉันรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเต็มหัวใจ แต่ฉันยังคงสงบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันวางลูกลงบนเตียงช้าๆ มือเล็กๆของเขาจับนิ้วฉันแน่น ฉันมองหน้าเธอ และถามด้วยเสียงนิ่งแต่เย็นชา คุณต้องการอะไร เธอยิ้มอีกครั้งแต่คราวนี้เหมือนยิ้มของนักล่าที่ไม่เคยพ่ายแพ้ แค่ต้องการให้คุณรู้ว่าทุกความลับมีวันปรากฏ ฉันรู้สึกถึงความวูบวาบในท้อง ทุกเซลล์ในร่างกายสัญญาณอันตราย เธอเอียงหน้าเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเธอเย็นจนฉันแทบจับต้องไม่ได้ ฉันถอยไปจนหลังชนผนัง มือฉันเกร็งจนเล็บจิกผนังไม้ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายภาพฉันและลูกซ้ำอีกหลายครั้ง ฉันได้ยินเสียงชัตเตอร์กล้องในหู เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ฉันพยายามหาทางหนี แต่เธอวางเท้าไว้ขวางประตู ทุกแสงในห้องเหมือนสลัวลง และเงาของเธอยาวขึ้นทุกที ฉันรู้แล้วว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา เสียงลมหายใจของลูกน้อยดังชัดขึ้นในความเงียบ ฉันก้มลงกอดเขาแน่นกว่าเดิม ใจฉันบอกว่าต้องหาทางปกป้องเขาให้ได้ แต่ความจริงคือฉันยังไม่รู้ว่าเธอมีแผนอะไรต่อ และความลับที่เธอพูดถึงนั้นน่ากลัวเกินกว่าที่ฉันจะคาดเดา ฉันยืนตัวแข็ง ลูกน้อยอยู่ในอ้อมแขนมือเล็กๆจับนิ้วฉันแน่น เธอค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวเหมือนหนักขึ้นด้วยเจตนาร้าย ฉันมองไปรอบห้อง ไม่มีที่หลบซ่อน แสงไฟจากเพดานสลัวลงทำให้เงาของเธอยาวจนเต็มผนัง เธอหยุดตรงหน้าฉัน เอียงหน้าเหมือนจะกระซิบ คุณคิดว่าผู้ชายคนนั้นรักคุณจริงหรือ ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมา แต่ฉันตอบด้วยเสียงนิ่ง เรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับลูกของฉัน เธอหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเย็นชาทำให้ขนลุกทั้งตัว แล้วเธอก็ยื่นซองอีกซองให้ฉัน ซองนี้ใหญ่กว่าครั้งก่อน ฉันเปิดออกอย่างช้าๆ ข้างในเต็มไปด้วยเอกสารและภาพถ่าย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฉันและลูก เป็นภาพของสามีฉันกับเธอ และคนที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเกี่ยวข้อง ฉันก้าวถอยหลังรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้า เด็กน้อยเริ่มส่งเสียงร้องเบาๆ ฉันก้มลงอุ้มเขาแน่น สายตาของเธอยังคงไม่ละจากฉัน คุณคิดว่าหย่าก็จบทุกอย่างแล้วใช่ไหม ฉันเงียบ หัวใจแทบหยุดเต้น เธอเริ่มเปิดเผยทีละอย่าง เรื่องราวที่ฉันไม่เคยรู้ ความลับที่ซ่อนอยู่ในชีวิตคู่ การทรยศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนฉันตั้งครรภ์ ฉันรู้สึกคลื่นความเจ็บปวดพุ่งผ่านตัว มือเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตาแข็งกร้าว ฉันพยายามคุมสติ แต่ร่างกายตอบสนองด้วยความหวาดกลัว เธอวางโทรศัพท์ลง และเปิดวิดีโอให้ฉันดู ภาพในหน้าจอชัดเจนทุกอย่าง สามีฉันคุยเรื่องฉันกับเธอ พูดถึงวิธีให้ฉันเซ็นเอกสารหย่า พูดถึงแผนการทั้งหมด โดยที่ฉันไม่รู้ตัว ฉันก้มหน้าหลบสายตา แต่ลูกในอ้อมแขนมองหน้าฉันด้วยความไร้เดียงสา ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ความกลัวกัดกินทุกความคิด ผู้หญิงคนนั้นยิ้มอย่างเย็นชา ทุกอย่างจะชัดเจนในคืนนี้ แล้วเธอก็หยิบวัตถุเล็กๆออกจากกระเป๋า ฉันไม่ทันได้มองชัดแต่รู้สึกถึงอันตราย มือเล็กของลูกจับมือฉันแน่น หัวใจฉันเต้นแรงเกินจะหายใจ ฉันต้องตัดสินใจเร็ว ต้องปกป้องเขาให้ได้ แต่ประตูถูกล็อก และความมืดในห้องเหมือนกำลังกลืนกินทุกอย่าง ฉันมองไปรอบห้อง ประตูถูกล็อกแน่นหนามือจับลูกแน่นจนแทบไม่มีที่ว่าง ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาอีกขั้น แสงไฟสลัวทำให้เงาของเธอเหมือนยาวเป็นเงาปีศาจ หัวใจฉันเต้นแรงราวกับจะระเบิด ฉันพยายามคุมสติแต่ร่างกายสั่นไม่หยุด เธอยิ้มเยาะเย้ย คุณคิดว่าลูกน้อยจะปลอดภัยถ้าไม่ยอมฟังฉันหรือ ฉันกลืนน้ำลายฝืนยิ้มอย่างเย็นชา คุณต้องการอะไร ฉันจะทำตามไม่ได้ทั้งหมด สายตาเธอดูร้ายร่างกายเธอเริ่มเคลื่อนไหวเร็วผิดปกติ ฉันรู้แล้วคืนนี้ไม่ใช่แค่การข่มขู่ แต่เป็นการทดสอบและฉันต้องหาทางเอาชีวิตรอด ฉันเหลือบไปมองข้างเตียง ลูกน้อยนอนอยู่มองฉันด้วยตากว้าง ฉันตัดสินใจทำสิ่งที่ใจฉันไม่เคยคิดมาก่อน ฉันค่อยๆวางลูกลงบนพื้นก้าวถอยหลังช้าๆ ใช้สายตาส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าต้องอดทน ผู้หญิงคนนั้นขยับเข้ามาใกล้แต่ฉันรวบรวมความกล้า ฉันหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋า แสงหน้าจอสว่างขึ้น ฉันกดโทรออก เสียงผู้หญิงในปลายสายตอบทันที ตำรวจเร็ว มีคนบุกเข้ามาในคอนโดฉันไม่ปลอดภัย ผู้หญิงคนนั้นตกใจเล็กน้อย แต่ยังพยายามกลั้นรอยยิ้ม ฉันก้าวไปข้างหน้าพร้อมลูกแน่นในอ้อมแขน และในวินาทีที่เธอพยายามเข้ามาใกล้ เสียงประตูเปิดแรงดังลั่น ตำรวจหลายคนบุกเข้ามา ผู้หญิงคนนั้นพยายามวิ่งหนีแต่ถูกจับไว้ทันที ฉันยืนตัวสั่นมือยังจับลูกแน่น หัวใจที่เคยหวาดกลัวเริ่มสงบลงเล็กน้อย ตำรวจถามฉันว่าปลอดภัยหรือไม่ ฉันพยักหน้ามองผู้หญิงคนนั้นถูกมัดมือไว้ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธและความลำพอง แต่คืนนี้เธอไม่สามารถทำอะไรได้อีก ฉันหอบลูกแน่นเดินไปนั่งบนโซฟา ร่างกายอ่อนแรงจนแทบทรุดลง เสียงลูกน้อยหัวเราะเบาๆทำให้ฉันยิ้มออกมา ฉันรู้แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะต้องปกป้องเขาให้ได้ แม้โลกจะโหดร้ายแค่ไหน ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายลูกของฉันอีก แต่ความจริงเรื่องราวยังไม่จบง่ายๆ เพราะเอกสารและภาพทั้งหมดที่ผู้หญิงคนนั้นถือไว้ เป็นหลักฐานของความลับที่ฉันยังไม่รู้ และบางทีมันอาจทำให้ฉันต้องเผชิญกับความจริงที่เลวร้ายยิ่งกว่า ฉันนั่งบนโซฟากอดลูกแน่น แต่สายตาไม่ละจากผู้หญิงคนนั้น ตำรวจควบคุมเธอไว้อย่างแน่นหนา แต่ฉันเห็นแววตาเธอเหมือนยังมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วฉันก็สังเกตเห็นซองเอกสารที่เธอทำตก ฉันรีบหยิบมันขึ้นมาดู ทุกหน้าเต็มไปด้วยข้อความลับ และบางส่วนเป็นชื่อของคนใกล้ตัวฉัน ฉันใจสั่น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องหย่า นี่คือแผนการทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชีวิตฉัน ฉันก้มลงดูลูกน้อยอีกครั้ง หัวใจบอกว่าฉันต้องทำอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นโทรศัพท์ของฉันสั่น เบอร์ที่ไม่รู้จัก ฉันกดรับด้วยมือสั่น เสียงปลายสายเบาแต่เย็นชา คิดว่าคุณปลอดภัยแล้วหรือ เรื่องยังไม่จบ ฉันก้มตัวลงกอดลูกแน่นกว่าเดิม เสียงนั้นพูดถึงข้อมูลและความลับที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับสามีและผู้หญิงคนนี้ ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ตำรวจยืนอยู่รอบตัวแต่ฉันรู้แล้วว่ามีใครบางคนอยู่ข้างนอก รอจังหวะที่จะกลับเข้ามา ฉันถอนหายใจลึกพยายามสงบใจ แต่ลูกน้อยสะดุ้งเพราะเสียงโทรศัพท์ ฉันก้มลงกระซิบเบาๆ ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่ตรงนี้ ผู้หญิงคนนั้นมองฉันด้วยสายตาแค้นเคือง เหมือนเธอกำลังคิดแผนการต่อไป แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร ตำรวจอีกชุดเข้ามาอีก ครั้งนี้นำหลักฐานสำคัญมากมายมาด้วย เอกสารบางส่วนจากซองของเธอ เป็นหลักฐานคดีอาชญากรรม ทำให้ฉันรู้ว่าสามีของฉันไม่ใช่แค่คนทรยศ เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องเลวร้ายมากกว่าที่ฉันคิด ฉันก้มลงกอดลูกแน่น หัวใจเจ็บปวดแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว เป็นความโกรธและความเข้มแข็ง ผู้หญิงคนนั้นถูกจับกุมอีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะถูกพาตัวออกไป เธอหันมาส่งสายตาเยือกเย็น คุณคิดว่าคุณรอดแล้วหรือ ความจริงทั้งหมดยังไม่จบ ฉันมองตามเธอออกไป มือยังจับลูกแน่น รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงตำรวจ แต่ในใจฉันรู้สึกถึงความไม่แน่นอนที่ยังอยู่ เพราะความจริงบางส่วนยังไม่เปิดเผย เอกสารและภาพทั้งหมดบอกว่า เรื่องนี้ลึกและซับซ้อนกว่าที่ฉันคิด และบางทีเหตุการณ์คืนนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง ฉันสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง กอดลูกแน่น และรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเขาอีก ความหวาดกลัวและความเจ็บปวดสอนฉันแล้วว่า แม่คนนี้เข้มแข็งพอที่จะต่อสู้เพื่อชีวิตและความปลอดภัยของลูก วันรุ่งขึ้น ฉันยังคงนั่งกอดลูกอยู่ในคอนโด แสงแดดสาดเข้ามาผ่านหน้าต่าง แต่ใจฉันไม่สงบ ตำรวจมอบเอกสารบางส่วนให้ฉัน เอกสารเหล่านั้นเป็นหลักฐานเกี่ยวกับสามี และเธอผู้หญิงคนนั้น ฉันอ่านทุกบรรทัดด้วยมือสั่น หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ทุกอย่างชี้ชัดว่า สามีฉันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายธุรกิจผิดกฎหมาย และผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แค่เมียน้อยธรรมดา เธอเป็นผู้หญิงที่เขาจ้างมาเพื่อคุมเกมทั้งหมด ทุกครั้งที่ฉันอยู่บ้านเธอแอบสอดส่อง ทุกการหย่าครั้งนั้นเป็นเพียงแผนการสร้างความอ่อนแอของฉัน ฉันก้มลงมองลูกน้อย เด็กตัวเล็กๆที่ไม่รู้เรื่องอะไร หัวใจฉันเจ็บปวด แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง ตอนบ่าย ตำรวจมาขอให้ฉันให้ปากคำเพิ่มเติม แต่ก่อนจะไป ฉันสำรวจคอนโดอีกครั้ง พบกล้องเล็กๆซ่อนอยู่ในมุมห้อง ฉันแทบไม่อยากเชื่อสายตา ทุกอย่างที่ฉันทำถูกบันทึก ฉันรู้แล้วว่าทุกการเคลื่อนไหวของฉันถูกวางแผนและเฝ้าดู ความโกรธพุ่งขึ้นมาในใจ ฉันต้องหยุดพวกเขาให้ได้ ตอนค่ำผู้หญิงคนนั้นถูกควบคุมตัวไปแล้ว แต่ข้อมูลจากซองเอกสารยังคงอยู่กับฉัน ฉันเริ่มเรียบเรียงทุกอย่าง โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง สายนี้ไม่รู้จัก เสียงปลายสายเย็นชาและมั่นใจ คุณคิดว่าคุณรอดแล้วจริงหรือ สามีของคุณไม่เคยพลาดอะไร ฉันรู้สึกว่าหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่ม ทุกสิ่งที่ฉันคิดว่าจบยังไม่จบ ฉันตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน รวบรวมหลักฐานทั้งหมด และส่งให้ตำรวจอีกหน่วยหนึ่งที่เชื่อถือได้ คืนนี้ฉันต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตของฉันและลูก ฉันนั่งมองลูกน้อยหลับตาพริม หัวใจฉันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความโกรธและความหวาดกลัว แต่สิ่งหนึ่งชัดเจน แม่คนนี้จะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพราะคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ และบางทีความจริงที่แท้จริงเกี่ยวกับสามีและผู้หญิงคนนั้นกำลังรอให้ฉันค้นพบ หลายสัปดาห์ต่อมา คดีของสามีและผู้หญิงคนนั้นถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ข่าวสารเต็มไปหมดทั้งเรื่องอาชญากรรมความทรยศและแผนการทั้งหมด ฉันนั่งอยู่กับลูกน้อยในห้องนั่งเล่น แสงแดดสาดเข้ามาผ่านหน้าต่าง เสียงหัวเราะเล็กๆของลูกเติมเต็มห้อง ฉันยิ้มออกมาแม้ใจยังเจ็บปวดจากความทรยศที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเข้มแข็งกว่าที่เคย ไม่มีใครสามารถทำร้ายเราสองคนได้อีก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นสอนฉันให้รู้คุณค่าของความรักและความปลอดภัยของครอบครัว ฉันเก็บเอกสารทั้งหมดอย่างเป็นระเบียบ เตรียมตัวสำหรับชีวิตใหม่ ชีวิตที่ฉันและลูกจะเป็นผู้กำหนดเอง ฉันอุ้มลูกขึ้นแน่นกดแก้มเล็กๆของเขากับแก้มฉัน เราจะผ่านทุกอย่างด้วยกันนะลูก หัวใจฉันเต็มไปด้วยความหวังและความเข้มแข็ง แม้เรื่องราวจะเจ็บปวดและมืดมนเพียงใด ฉันรู้แล้วว่าความรักและความเข้มแข็งของแม่คือพลังที่ไม่มีใครทำลายได้ และจากนี้เราสองคนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง